ลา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  อรุณสวัสดิ์จ้า เอ๊ะ ทำไมวันนี้เธอใส่แมสล่ะ
วันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แฮะ รู้สึกตึงๆแปลกๆยังไงก็ไม่รู้
อ้าว ปกติเธอก็ดูแข็งแรงดีนะ เป็นงั้นน่ะ
ก็ใช่นะสิ แต่ช่วงนี้ผิวฉันมันขรุขระเหมือนเปลือกส้มเลยอะ
แล้วนั่น หัวนมเธอมีของเหลวไหลออกมาด้วยหรอ หลายคนไม่รู้เลยว่า อาการแบบเนี้ยอาจเป็นสัญญาณของมะเร็งเต้านม ฮ่า ถ้าเจ้าของเรารู้เร็ว ก็รักษาได้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะ ถ้าไม่อยากให้เราเป็นแบบนี้ มาเฝ้าระวังกันตั้งแต่วันนี้เถอะวิธีตรวจเต้านมด้วยตนเอง ง่ายนิดเดียว หนึ่ง ยืนหน้ากระจก ส่องดูเต้านมทั้งสองข้าง ว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ สอง ยกแขนขึ้น ใช้สามนิ้วคลำเบาๆ วนรอบเต้านมจากด้านนอกเข้าด้านใน สาม นอนราบ ตรวจซ้ำอีกครั้ง เพื่อดูว่ามีก้อนที่ผิดปกติหรือไม่ สี่ ตรวจรักแร้ เพราะก้อนมะเร็งอาจกระจายมาที่ต่อมน้ำเหลืองได้ ตรวจเดือนละหนึ่งครั้ง หลังหมดประจำเดือน สามถึงเจ็ด วัน
ขอบใจนะเพื่อน ถ้าเจ้าของเราเริ่มตรวจตั้งแต่วันนี้ เราก็ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปแล้ว
ใช่แล้วล่ะ เพราะการรู้ทันคือการรักษาที่ดีที่สุด SaveYourBreast for yourself มะเร็งเต้านมรู้เร็วรักษาได้ ตรวจเดือนละหนึ่งครั้งเพื่อชีวิตที่ปลอดภัยของเรา